เพราะผู้หญิงและความงามเป็นเรื่องคู่กัน พบกับเคล็ดลับความงามที่ผู้หญิงใฝ่หาได้ กับผลิตภัณฑ์เพื่อความงามจาก บริษัทปริยาจำกัด บริษัทไปรยาจำกัดก่อตั้งขึ้นในปี 2552 ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากความต้องการที่จะส่งต่อความงามให้กับผู้หญิงได้ลองสัมผัส ด้วยความนิยมจากผู้ใช้ที่มีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่าย บวกกับประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่เห็นผลได้จริงหลังการใช้ จากร้านขายผลิตภัณฑ์เพื่อความงามในท้องตลาด วันนี้ธุรกิจได้เติบโตขึ้นเป็นลำดับ และมีผลิตภัณฑ์ในเครือ นั่นคือแบรนด์ Secret by กฤตภักดิ์ Secret by กฤตภักดิ์แบรนด์ผลิตภัณฑ์ด้านความงามที่ได้รับความนิยมจากผู้ที่ได้ลองใช้ จัดจำหน่ายโดยบริษัทไปรยาจำกัด โดยการว่าจ้างให้บริษัทเนเจอร์ไลน์พลัสซึ่งเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานด้านการผลิตเวชสำอางและผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีคุณภาพสูง เป็นผู้ผลิตและวิจัยผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ โดยอยู่ภายใต้การควบคุมของเภสัชกร นักเคมี และผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามโดยเฉพาะ ด้วยการผลิตที่ได้มาตรฐานและการพัฒนาที่มีอย่างต่อเนื่องทำให้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของบริษัทปริยาได้รับการรับรองมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ปัจจุบันเรามีศูนย์ตัวแทนจำหน่ายกระจายอยู่ทั่วประเทศเพื่อส่งต่อความงามให้กับผู้หญิงทุกคน บริษัทไปรยามุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจให้เติบโตไปข้างหน้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยปัญหาที่กีดกั้นนั่นคือเรื่องของการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าจึงส่งผลให้การพัฒนาแบรนด์ของเราไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่ จาก Secret by กฤตภักดิ์เป็นกฤตภักดิ์โดยยังคงคุณภาพมาตรฐานและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ไว้เช่นเดิม และเรายังคงสานต่อความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจและผลิตภัณฑ์ให้เติบโตไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยังมีการวางแผนพัฒนาด้านสื่อโฆษณา สื่อเคเบิลทีวี และกิจกรรมส่งเสริมด้านการตลาดอื่นๆ เพื่อการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่มากขึ้น และที่สำคัญเตรียมพบกับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่คุณรอคอย จากบริษัทไปรยา ภายใต้แบรนด์กฤตภักดิ์ที่เราตั้งใจพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่บริษัทไปรยาจะขอขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทุกท่านที่ไว้วางใจให้เราเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ท่านเลือกวางจำหน่าย เราสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยการสรรหาผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพ พร้อมบริการที่ดีให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจสูงสุดจากเรา กฤตภักดิ์โดยบริษัทไปรยาจำกัด